กราบสวัสดีจ้า FC ช่องสาระจับฉ่ายนะคะ ก่อนอื่นเลยใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดกับแนวทางของแอดบีนะ ค่ำคืนนี้เราจะมีลาวสามัคคี VIP เพิ่มเติมนะคะ อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดกับแนวทางเด้อ มาเลยดีกว่า ลาวสามัคคี VIP ของวันที่ 28 นะ เราจะให้ทุกคนวิ่ง 5 รูด 2 นะคะ จับมัดวินกันให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่น 2 ตัวบนล่างนะคะ ชุดเลข 3 ตัวจะให้เป็น 2 6 7 5 8 6 นะคะ ตามนี้นะ เลขเจาะชุด 2 ตัวให้เป็น 28 27 26 ฟันตัวเดียวให้เป็น 2 ไปเลยนะจ๊ะ ต่อมาจะเป็นลาว VIP นะคะ ของวันที่ 28 วิ่ง 1 ลูด 2 จับมัดวินกันให้หมดนะคะ จะได้เด่น 2 ตัวบนล่างนะคะ เลข 3 ตัวให้เป็น 2 5 4 1 3 5 นะคะ เลขเจาะ 2 ตัวให้เป็น 2 5 2 4 2 3 ฟันวิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็น 2 ไปเลยเด้อจ้า แล้วก็เป็นลาวสตาร์ VIP นะของวันที่ 28 นะ วันนี้วันที่ถูกแล้ว วันนี้วันที่ 27 ลืมนะคะ วันที่ 28 นะคะ เราจะให้ทุกคนวิ่ง 9 รูด 5 ทำการจับมัดวินให้หมดเลยนะจ๊ะ จะได้เด่น 2 ตัวบนล่างนะคะ ชุดเจาะเลข 3 ตัว 5 9 1 2 9 0 เจาะ 2 ตัว 5 1 5 1 5 0 นะคะ ฟันวิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็น 5 ไปเลยจ้า ต่อมาดาวโจนส์ VIP ของวันที่ 29 วิ่ง 6 รูด 4 จับมัดวินกันให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่น 2 ตัวบนล่างนะคะ ชุดเจาะเลขนะคะ ชุดเจาะเลข 3 ตัวจะให้เป็น 4 6 7 5 6 4 นะคะ เลขเจาะ3ตัว 2 ตัว 4 7 4 6 4 5 ฟัน 4 2 2 ตัวบนรูดล่างนะคะ โอ้ยผิด วิ่งบนรูดล่างนะ ฟันตัวเดียวนะคะ ต่อมาดาวโจนส์สตาร์ของวันที่ 29 วิ่ง 4 ลูด 3 นะคะ ตัวเจาะ 7 7 6 5 นะคะ ฟันนะคะ ฟันวิ่งบนลูดล่างตัวเดียวให้เป็น 3 ไปเลยนะคะ ต่อมาดาวโจนส์ปกติของวันที่ 29 นะคะ วิ่ง 9 ลูด 4 ทำการจับมัดวินให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่น 2 ตัวบนล่างนะคะ ชุดเจาะเลข 3 ตัวจะให้เป็น 401 912 นะคะ เลข 2 ตัว 42 41 40 ฟันวิ่งบนรูดล่าง ตัวเดียวให้เป็น 4 ไปเลยนะคะ ตัวนี้นะ แล้วถ้าใครเห็นคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะคะ และคุณจะไม่พลาดกับแนวทางดีๆของแอดบีอ้อและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ กระดิ่งแจ้งเตือนนี้เวลาแอดบีลงอะไรนะ ทุกคนจะได้เห็นก่อนใครเพื่อนเลยนะคะ หรือว่าถ้าใครอยากจะสมัคร VIP ของทาง YouTube นะคะ ก็สมัครได้เลยนะคะ จะได้ดูของแอดบีอย่างไม่มีโฆษณานะคะ ก็คลิปนี้ขอลาไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีค่ะ